สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อวันนี้ก็คือเขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าคุณชอบตัวเลือกไหนแว็บแรกนะคะ สะดุดตากับตัวเลือกไหนสามารถเลือกตัวเลือกนั้นได้เลยนะคะ กองที่หนึ่งจะเป็น Snow White กองที่สองจะเป็น Jasmine และกองที่สามจะเป็น Belle นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อหนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครที่เลือก Snow White นะคะ เป็นข้อไปเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณหรือเปล่านะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปดีด้วยนะ อืม ถ้าใครที่อยากจะดูส่วนตัวนะคะ ก็ดูได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะ จะมี ช่องทางเดียวเลยนะคะ ถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องที่ไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษาได้นะ เผื่อแบบ นะคะ จะได้แบบช่วยแก้ไขหาทางออกให้นะคะ จะดีแน่นอนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันเลย เอ่อ เท่าที่แอนดูนะ พลังงาน Energy ถือว่าออกมาดีอยู่นะ สามใบแรกนะคะ ก็เหมือนกับว่า คนนี้เขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณไหมนะคะ มีโอกาสที่จะเป็น The Lover นะคะ มีโอกาสที่เอ่อเป็นโชคชะตากำหนดมาแล้วนะคะ ก็คือมีโอกาสสูงเลย หรือเรียกว่า มันเหมือนมันมีบางอย่างติดขัดอยู่อะ เท่าที่แอนเห็นนะ คือมันมีบางอย่างติดขัด อาจจะต้องแบบว่าคุณอาจจะต้องเรียนรู้กับการรักตัวเองให้เป็น กับการอยู่ตัวเองให้ได้ก่อนหรือเปล่านะคะ แล้วเขาคนนี้ ถึงจะ มันเหมือนกับคล้ายๆว่ามันมีเวลาด้วยนะคะ เพราะเวลาวงล้อโชคชะตาขึ้นเมื่อไหร่ มันจะมีเรื่องราวของเวลา timing นะ แล้วก็ ถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม อ่า เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มดี เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงคิดถึงนะคะ อยากจะรู้เนี่ย จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แนะนำให้กองหนึ่งรักตัวเองให้มากๆ อยู่กับตัวเองให้ได้อย่างมีความสุข หาเสียงหัวเราะให้กับตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปคิดไปกังวลถึงเขานะคะ ให้เชื่อใน destiny ให้เชื่อในโชคชะตาไปเลยว่า ถ้าเราเป็นคู่กัน เดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะได้มาเจอกันเอง เดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะได้เริ่มต้นใหม่ได้ลงเอย เพราะว่าไพ่คุณก็จบด้วยหนึ่งถ้วยนะ กองหนึ่งอะ เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่เขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อันเหมือนกับเห็นแปลกๆก็คือเขาอาจจะเป็นรักแรกของคุณและรักสุดท้ายของคุณก็ได้ เอ่อ แต่ที่รู้ๆคุณจะเป็นคนสุดท้ายของเขาแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณได้เก้าเหรียญอย่างเงี้ย มันคือการที่แบบเลขเก้าขึ้นก่อนเลยอะ คือถ้าพูดถึงสิบถ้วยอะ มัน happy ending ใช่ไหม เหมือนคุณเป็นคนที่เก้าอะ เออ เอ้ย ไม่ใช่เป็นคนที่เก้า เป็นเหมือนกับอยู่ในถ้วยที่เก้า แล้วพอเขาเข้ามามันเติมเต็มเป็นสิบถ้วยค่ะ ก็คือแบบจบลงเอยด้วยกันอะไรเงี้ย เหมือน Destiny โชคชะตาก็กำหนดให้เขามาเป็นคู่ของคุณนะ เป็นคู่ที่แบบว่าจะอยู่ด้วยกันแบบอย่างมีความสุขระยะยาวค่ะ เหมือนกับถ้าได้คบหาดูใจกันแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เลิกกันนะคะ ยากมากเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะต้องแบบว่าคือถ้าแต่งงานแล้วจะไม่มีวันหย่าอะไรประมาณเนี้ย จะเป็นในลักษณะรูปแบบนั้นนะคะ แต่ว่าโชคชะตาคุณ Destiny คุณกำหนดมาสูงมากว่าเขาคนเนี้ยจะเป็นคนสุดท้ายของคุณ แต่ก็ ต้องเหมือนกับมันก็มีเวลานะ มีเวลาที่กว่าจะได้ลงเอยกัน กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะคะ แต่คุณก็ต้องเหมือนกับเหมือนออกแนวเหมือนสโนไวท์ตรงที่ว่าคุณจะต้องเรียนรู้กับการอยู่กับตัวเองให้เป็นด้วย พอคุณอยู่กับตัวเองได้ไม่คิดอะไรมากทำหน้าที่ของคุณนะคะ ไปทุกวันหาความสุขเติมเต็มตัวเองด้วยนะคะ รักตัวเอง ดูแลตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยนะคะ เพราะทุกของคุณมันกำหนดไว้แล้วว่าจะเป็นอ่าช่วงไหนยังไงอะไรยังไงนะคะ มันถูกกำหนดมาหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวถึงเวลามันก็จะเกิดขึ้นในรูปแบบปาฏิหาริย์หรือรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ ว่าคุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยสามถ้วยทำให้แอนนึกถึงแบบคุณต้อง enjoy การใช้ชีวิตในรูปแบบไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยเมื่อไหร่ที่คุณ enjoy แล้วเนี่ย ความรักหรือเขาคนนั้นจะเปิดใจกับคุณเองนะคะ แล้วโชคชะตาก็จะเปิดทางให้กับคุณอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ คุณได้ไพ่ romance นะคะ not the right time อืม เขาจะเป็นคนรักของคุณนะ อืม ถ้าถึงเวลานั้นนะ เขาจะเป็นคนรักที่ดีนะคะ เขาจะเป็นคนรักของคุณนะคะ คุณและเขาอะเอ่อ เกิดมาเพื่อกันและกันนะคะ คุณและเขาจะเป็นคนสุดท้ายของกันและกันด้วยนะคะ ชะตากำหนดมาแล้ว ชะตามันถูกขีดเขียนมาแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย แต่แค่มันสะดุดในเรื่องของเวลานะคะ มีเรื่องของเวลาที่แบบคุณคิดว่า เออ มันน่าจะเกิดขึ้นได้แล้วนะ แต่จริงๆโชคชะตาบอกว่าไม่ ยังไม่ได้ ต้องรออีก <laughs> ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ strategy นะคะ การวางแผนของจักรวาลของโชคชะตาเนี่ย ไม่ได้เหมือนกับการวางแผนที่คุณคิดนะ มันจะยุ่งยากลึกลับซับซ้อนนะคะ บางทีทำให้นึกถึงว่าคุณต้องมาเจอกับเขา แล้วก็ต้องมีเหตุให้ห่างหายกันไปนะคะ แล้วพอถึงจังหวะหนึ่งก็จะกลับมาใหม่นะคะ พอกลับมาใหม่ครั้งนี้ ต่างคนต่างมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เราก็จะแบบคุยกันได้ดีและราบรื่นมากขึ้น สุดท้ายเนี่ยทางมันก็จะค่อยๆเปิดนะคะ มันเหมือนไพ่เอ่อ strategy เนี่ยก็คือเหมือนกับมันเป็นการเอ่อ มันเป็นเหมือนการวางเกมอะรูปแบบหนึ่งเลยการสร้างให้มันมันมาให้ลึกลับอะค่ะ เหมือนกับโชคชะตาจะชอบทำอะไรให้มันยุ่งยาก มีทางอ้อมทางเลี้ยวคดเคี้ยวอะไรประมาณเนี้ย แต่ในความเป็นจริงพวกเราก็จะคิดกันแบบไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ อืม แล้วทำให้นึกถึงไม่รู้ทำไมกองหนึ่งทำให้นึกถึงเรื่องในรูปแบบปาฏิหาริย์ความเชื่อ ถ้าคุณเชื่อเดี๋ยวปาฏิหาริย์จะเกิด แล้วจะเกิดในรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึงจริงๆนะคะ มันจะเหมือนกับทำให้คุณแบบ Amazing มากๆเลยค่ะว่ามันมีแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ <laughs> นะคะ คุณได้ไพ่ trust นะคะ ก็พูดถึงเรื่องความเชื่อพอดีนะคะ ไพ่ trust ก็ออกมา คือคุณต้องเชื่อนะคะ คุณต้องเชื่อจากใจคุณจริงๆนะคะ โดยที่ว่าถึงยังไม่เห็นเหตุการณ์ที่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามนะคะ คุณก็ต้องแบบสร้างความเชื่อว่า เออ เขาคนนี้แหละ ฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึกพิเศษ ฉันเชื่อว่าเขาเนี่ยคือคู่ของฉัน คู่ที่ฉันจะได้ลงเอยด้วย ก็คือความรักที่ดีที่เรารอคอยอยู่นั่นเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อแต่ว่าไม่ต้องไปคาดหวังนะ เชื่อให้มันกว้างๆเข้าไว้จะดีมากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ to love นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเชื่อได้เนี่ย รักแท้ ความรักที่ใช่ของคุณเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะคะ เขาก็คือรักแท้ของคุณนั่นเองนะ คนคนนี้ แต่ว่าบางทีรักแท้หรือสิ่งที่ใช่เนี่ย happy ending มันก็จะช้าหน่อยนะคะ มันก็จะอุปสรรคเยอะ เวลาก็เป็นหลักเลย เวลาก็คือตัวหลักเลย ที่เป็นอุปสรรคนะคะ แรกๆ แล้วก็เรื่องราวอื่นๆด้วยนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าความเชื่อคุณมากพอนะคะ คุณรักตัวเอง คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณ แล้วคุณเชื่อท้ายที่สุดนะคะ เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้น แต่ว่าไพ่ก็ออกมา confirm นะว่าเขาก็คือ true love รักแท้ของคุณ เขาก็จะต้องเป็นคนสุดท้ายของคุณแน่นอนค่ะ แต่ว่าติดขัดในเรื่องของ timing เวลานะคะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าออกมาดีนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ Jasmine เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณหรือเปล่านะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณหรือเปล่า ไพ่ก็ขึ้นว่าคนคนนี้ก็เป็นนะ คนคนนี้ก็ยังเป็นคนที่จะมาลงเอยกับคุณนะคะ ถึงเขาจะดูเหมือนอิสระหรือโฟกัสที่หน้าที่การงานของเขาหรือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ เขาอาจจะดูว่าไม่สนใจคุณไม่แคร์คุณ แล้วคุณเหมือนอาจจะต้องรอคนคนนี้นานมากเลย ที่อันเห็นก็คืออาจจะต้องรอเขาแบบว่าสามปีห้าปีสิบปีก็ยังได้นะ บางคนก็สิบปีอัพนะคะ คือเหมือนกับคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย คนที่คุณอยากจะรู้ว่าเขาจะเป็นคู่แท้ไหม ถ้าคุณรอมานานมากนะคะ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเนี่ยสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันมันเหมือนเราทำให้แอนเห็นว่าคนคนนี้เขาจะโฟกัสเรื่องตัวเอง เรื่องงาน เรื่องความเป็นอิสระ ไม่ให้ความชัดเจนอะไรเงี้ย มาในรูปแบบคนคุยหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ดูเหมือนกับว่ามันไม่ชัดเจนสักทีนะคะ แล้วคุณก็ต้องให้เวลากับคนคนนี้ นานมาก แต่สุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ คุณและเขาก็จะได้ลงเอยกันนะ อืม คุณจะได้ คุณกับเขาจะได้ลงเอยกัน เพราะไพ่ก็ขึ้นว่า ก็เป็นคนเดิม เป็นคนที่คุณดิวอยู่ เป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ เขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณ เพราะว่าคุณและเขาเนี่ยจะเข้ากันได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าถึงจังหวะถึงเวลานั้นน่ะ มันจะดีเอง มันจะเข้ากันได้ดี ทุกอย่างมันจะดีนะคะ แต่ว่าถึงเขาอาจจะดูเหมือนมีอิสระ เป็นอิสระมากอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไร คืออาจจะดูเหมือนเขามีอิสระ เขาเป็นตัวของตัวเอง เขาโฟกัสแต่เรื่องงาน เขาไม่สนใจเราเลย อะไรเงี้ย ไม่ค่อยคุยกับเรา อ่า โฟกัสที่งานเป็นหลัก โฟกัสที่หน้าที่ตัวเองเป็นหลักนะคะ เอ่อ มันเป็นช่วงที่เขาจะต้อง เอ่อ มันเป็นช่วงที่สถานการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นที่เขาจะต้องเป็นแบบนั้นนะ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดมองว่าเราจะได้ลงเอยกันนะคะ เมื่อไหร่ที่เราได้ลงเอยกันเหมือนเขาและเราเนี่ย จะ จะพอ จะไม่แบบ ไม่อยากจะมีคนอื่นแล้วอะ ไม่อยากจะไปตามหาใครอีกแล้วอะ อืม แต่ของคุณเนี่ยได้ตัวเลือกจัสมินนะ ในเรื่องของจัสมินกับอลาดินก็ไม่ค่อยได้ in love เหมือน story ของคนอื่นเท่าไหร่ เหมือนแบบ เหมือนอลาดินก็ไม่กล้า จัสมินก็ไม่ ไม่อะไรมาก <laughs> เหมือนกับคล้ายๆว่าในเรื่องของรูปแบบของความรักก็คือมันเหมือนกับเรื่องเนี้ยเอาหน้าที่ของตัวเองเป็นหลัก เอาความต้องการตัวเองเป็นหลัก แล้วคือไพ่ The Fool ทำให้แอนนึกถึงอลาดินเนี่ยที่แบบ เออ ยังมีความคิดที่อยากจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน อยากไปไกลกว่านี้ อยากทำในสิ่งที่ใจเขารักอะไรเงี้ย เออ ก็ปล่อยให้เขาไปผจญภัยก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายท้ายที่สุดก็จะเหมือนในเรื่องนี้แหละ ที่คุณและเขาก็ได้ลงเอยกันนะคะ ซึ่งแอนมองเห็นว่าไม่รู้ทำไมเห็นนักกษัตริย์อยู่สามแบบนะคะ ก็จะมีม้าเสือแล้วก็ ปีม้า ปีเสือ แล้วก็ปีหมานะคะ เอ่อ สามอันนี้เด่นมากเลยนะคะ ก็ลองดูนะ สำหรับอาจจะเป็นสารสำหรับใครบางคนเนาะ ที่ เอ่อ ที่แบบว่าเจาะจงให้กับคุณเป็นพิเศษนะคะ เผื่อคุณยังไม่ ไม่มั่นใจนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ in the next few months นะคะ อาจจะต้องให้เวลาเขาหลักเดือนนะคะ อาจจะแบบไม่กี่เดือนแล้วเขาอาจจะพร้อม อืม เขาอาจจะพร้อม คุณตอนนี้เหมือนมีความรู้สึกว่าคุณพร้อม แต่เขายังไม่พร้อมนะคะ หรือเขาพร้อมแต่คุณยังไม่พร้อมอะไรก็ได้ แต่ส่วนมากมักจะเป็นฝ่ายนู้นที่ยังไม่พร้อม <laughs> นะคะ ก็ยังไงก็ตามนะ ใช้เวลาอีกไม่กี่เดือนค่ะ อาจจะต้องปล่อยเขาไปก่อน ก็คือการปล่อยก็คือให้เขาไปทำในสิ่งของเขา เราไม่ต้องไปกังวล เราไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปคิดมาก เราใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุข อย่าง enjoy ด้วยก็จะดีนะคะ ก็ปล่อยให้เขาไปทำในสิ่งที่เขารัก ปล่อยให้เขาไปเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาตื่นรู้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจ แล้วเขาก็จะปล่อยวางได้ดี เขาก็จะหันหน้าเข้าหาคุณเองค่ะ เมื่อไหร่ที่เขาเคลียร์หน้าที่ของเขาเสร็จ เคลียร์งานเสร็จ เดี๋ยวเขาจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณเองนะคะ อีกไม่กี่เดือนสำหรับแอนก็อาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่ สามถึงเก้า เดือนนะคะ แต่แอนคิดว่าไม่น่าจะถึงปี อาจจะช้าสุดก็คือ แปดเก้า เดือนนะ แต่โดยรวมเนี่ยน่าจะ สามถึงหก เดือนค่ะ ประมาณเนี้ย เอ่อ readiness นะคะ โอ้ เขาก็คุณได้ไพ่ lady สองอันนะ คือจริงๆเขาก็ใกล้จะใกล้จะพร้อมแล้วแหละ แอนดูท่า ถ้าใกล้จะพร้อมเนี่ยก็อาจจะแค่เดือนสองเดือนก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คุณเหมือนกับถ้าคุณเห็นเลขซ้ำบ่อยๆ เลขเบิ้ลบ่อยๆนะ โดยเฉพาะเลขสี่ คุณได้ไพ่เลขสี่สิบสี่นะ ถ้าคุณเห็นเลขเบิ้ลบ่อยๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขสี่ เลขอะไรก็ตาม เลขหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ นะคะ อะไรเงี้ย ก็คือให้คุณน่ะเตรียมตัวตัวเองให้พร้อมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเอ่อ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ เดี๋ยวถึงเวลาเขาพร้อมอ่ะ มันก็จะได้ไม่เกิดการ delay ไปมากกว่านี้เนาะ เหมือนถ้าเราพร้อมเราก็แค่รอเขาให้พร้อม พอเขาพร้อมเดี๋ยวก็ เดินไปด้วยกัน แต่ถ้าคุณยังไม่เตรียมตัวตัวเองเลย แล้วรอให้เขาพร้อมปุ๊บคุณยังไม่พร้อม เดี๋ยวเขาก็ต้องรอคุณอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมตัวเตรียมหน้าที่ของเราให้พร้อมดีกว่า พร้อมในที่นี้ก็คืออยู่กับตัวเอง โฟกัสที่ตัวเรา เคลียร์หน้าที่ของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันกับกิจวัตรประจำวันของเรา เราทำอะไรก็ทำตรงนั้นให้มันเต็มที่ ทำให้มันดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจเขา ปล่อยเขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอคุณทำอย่างเงี้ย มันคือการที่คุณเตรียมตัว เตรียมตัวของคุณเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นเองนะ เราไม่ต้องไปคิดมากนะคะ โอ้ very soon นะคะ very soon เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนะ ของคุณก็จะประมาณนี้แหละ หรือบางคนอาจจะเร็วกว่าที่แอนบอกไปก็ได้นะ อาจจะเร็วกว่า สาม เดือนอะไรเงี้ยก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวการปล่อยวางของคุณนะคะ แล้วก็การที่คุณต้องกลับมาให้อิสระกับชีวิตของคุณด้วย ไม่ใช่โฟกัสแต่เรื่องความรัก ต้องให้ความสำคัญหรือแบบเหมือนคุณต้องมี passion ในด้านอื่นด้วย ถึงคุณต้องการความรักมากและไม่มี passion ในการทำงาน แต่กลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องมี passion ในการทำงานแล้วปล่อยวางความรักนะ คุณมันมันเหมือนจะต้องไปหา passion อย่างอื่นนะคะ ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่สนใจความรัก แล้วทีเนี้ยทุกอย่างมันถึงจะเข้าที่เข้าทางนะคะ ถึงจะแบบเริ่มดีขึ้น เหมือนโชคชะตาจะเริ่มเปิดทางให้คุณนะคะ คุณได้ไพ่ Religion Factor มันมีความแตกต่างนะคะ ยังมีความแตกต่างอยู่ ความแตกต่างในที่นี้ก็คือ เขาและคุณอาจจะยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยยังมีความแบบคุณต้องการความรักเขาต้องการความสำเร็จเขาต้องการชื่อเสียงเขาต้องการแบบ fame หรืออะไรประมาณเนี้ยเอ่อต้องการเป็นที่ยอมรับในที่เอ่อในสังคมหรืออะไรเงี้ยในในการงานในแวดวงของเขาอะไรก็ว่าไปเนาะแต่คุณก็คือต้องการความรักเหมือนคนหนึ่งต้องการอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งต้องการอย่างหนึ่งนะคะประมาณเนี้ยที่อันเห็นก็คือ energy ขึ้นแบบนี้นะแต่จริงๆความหมายของไพ่นี้ก็คือคุณและเขาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคุณอาจจะดีลกับ twin flame หรือเปล่าคนละศาสนาคนละต่างประเทศใช้ชีวิตแตกต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณก็อาจจะยังแบบ อ่าเหมือนกับไม่เชื่อว่าเอ๊ะมันจะใช่หรอมันจะเข้ากันได้หรอความแตกต่างขนาดเนี้ยมันจะไปด้วยกันได้หรออะไรเงี้ย บางสำหรับบางคนนะคะก็อาจจะเป็นที่ ความคิดความเชื่อคุณยังไม่พร้อมแต่กองนี้แอนมองว่า มันเป็นมันขาดที่การกระทำมากกว่าในรูปแบบที่ว่าคุณต้องไปหาความสุขในรูปแบบอื่นไม่เป็นไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามค่ะที่ยังไม่ใช่ความรักเนาะ คุณต้องไป enjoy ด้านอื่นก่อนของชีวิตของคุณอะแล้วถ้าคุณ enjoy ได้มีความสุขได้นะคะหรืออยากทำอะไรก็ไปทำในสิ่งที่คุณเคยอยากทำแล้วไม่ได้ทำเนี่ยแล้วมันถึงจะดีขึ้นนะคะมากกว่านะแต่ตรงนี้ก็มีด้วยบางคนอาจจะคิดว่าความคิดยังไม่ยังไม่ยังไม่มากพอความเชื่อยังไม่มากพอความพร้อมในในด้านความคิดเนี่ย ยังยังไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกอะไรยังไม่ถึงเป้าหมายที่จะดึงดูดให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นได้นะคะประมาณนี้แล้วก็อืมมันก็ขึ้นประมาณนี้นะก็ถือว่าดีนะก็ใกล้มากแล้วนะคะแอนมองว่ากองนี้น่าจะใกล้สุดแล้วดูถ้าได้ไพ่ very soon เนี่ยก็คือมันเหมือนกับ มันจะใกล้สุดแล้วแหละมันใกล้มากๆนะคะคงไม่อีกกี่คงอีกไม่กี่เดือนก็ต้องแบบ เอ่อ คนของคนคนนี้ของคุณเนี่ยก็คงจะมาเปิดใจกับคุณหรือเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ประมาณนี้นะก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะเป็นกระนำ general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงของคุณโดยตรงแม่นยำกว่านะคะถามได้ทุกเรื่องเลยบางเรื่องไม่กล้าเปิดใจ นะคะก็มาคุยมาปรึกษามาดูกันที่นี้ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะเข้าใจเลยบางเรื่องมัน sensitive เนาะก็เดี๋ยวจะช่วยแก้ไขหาทางออกให้ค่ะไม่ต้องซีเรียสนะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะเบลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายของคุณหรือเปล่าฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ อืมดูจาก energy พลังงานนะเหมือนกับเขาเป็นแค่คนที่ผ่านมาแล้วก็ออกไปต้องไปนะคือเขาเหมือนอาจจะบางคนอาจจะเจอ twin flame ตัวปลอมตัวหลอกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะหรือบางคนอาจจะเจอในรูปแบบว่าเขาคนนี้จะต้องเข้ามาในชีวิตคุณก่อนเพื่อที่จะปลุกให้คุณตื่นนะคะตื่นที่อยากจะมีความรัก แต่ทีเนี้ยคือเขาต้องมาเหมือนมากระตุ้นคุณหรือมาทำมันเหมือนมี mission ภารกิจบางอย่างหรือโชคชะตาเนี่ยนำทางให้เขาต้องเข้ามาในชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะมันหนีไม่ได้แต่เข้ามาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะอยู่กับคุณหรือเป็นคนสุดท้ายของคุณนะแต่เข้ามาเพื่อให้คุณตื่นรู้แล้วคุณจะได้ดึงดูดความรักที่ดีหรือสิ่งที่มันดีกว่าเนี่ยเข้ามานะเพราะเห็นว่าถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ เอายกตัวอย่างนะมีเงินอ่ะมีเงินมีตังค์รวยนะคะ รวยอยู่แล้วแต่คู่ของคุณเนี่ยรวยกว่าเขาอีกนะอืมมันจะมีดีกว่านี้อีกนะคะก็คือแบบยังไงก็ตามเนี่ยเท่าที่แอนดูนะคือ คนคนนี้เป็นแค่คนที่จะต้องผ่านมาในชีวิตคุณ นะคะ แต่ยังไม่ใช่คนสุดท้ายของคุณนะคะ เขาเข้ามาแค่ เหมือนมันมี mission ภารกิจบางอย่างนะคะ ที่จะต้องทำให้คุณตื่นรู้นะคะ เออมันก็แปลกเนาะ มันก็แปลก ถ้าไม่ให้นึกถึงเรื่องเบลอะ คือเบลเนี่ยเขาจะเจอ แอนจำชื่อไม่ได้ละ เอ่อ ที่จะเป็นหนุ่ม หนุ่มฮอตในหมู่บ้านอะ <laughs> แล้วเหมือนกับว่าสาวๆก็หมายปองใช่ไหม แล้วเขาก็ชอบเบลอะไรเงี้ย แต่เบลก็ไม่ได้สนใจเนาะ ในเรื่องก็คือไม่ได้สนใจ แต่คุณจะสนใจคนนี้ไง มันก็จะต่างกันแค่นี้ แต่สุดท้ายอะ คือเขาก็ยังไม่ใช่คู่ของเบลไง เพราะเบลก็ต้องไปเจอเจ้าชายอสูรนะคะ ที่เป็นคู่ของนางอีกทีหนึ่ง เรื่องราวของคุณมันคล้ายๆอย่างนี้เลยนะ แล้วแอนเห็นตรงนี้แอนนึกถึงอ่าตอนแรกที่แบบคือจะมีแบบ ยายแก่ๆปลอมเป็น คือนางฟ้าปลอมเป็นแม่มดอะ เป็นยายแก่มาขอ มาขอเหมือนกับเป็นช่วงหิมะด้วยปะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงเทศกาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบมาขอ เพราะแอนนึกถึงไพ่นี้ที่แอนจะชอบนึกถึงคริสต์มาสอะไรเงี้ย มาขอแบบขอ ขอเข้าไปหรือขออะไรหรืออะไรสักอย่างขอความช่วยเหลือค่ะ แล้วอสูรก็ปฏิเสธทีนี้ก็โดนสาปเลยนะคะ เหมือนกับไม่ผ่านบททดสอบ <laughs> โดนสาป แล้วจนเบลก็ได้มาเจอกับเขา แล้วพอแบบว่า ทีนี้ก็ได้หลงรักกันอ่ะ เออ สุดท้ายก็คือได้จบด้วยกันเนี่ย มันเหมือนเรื่องราวนี้ที่แบบว่าคนนี้ยังไม่ใช่ แต่คนที่ใช่ของคุณอาจจะดีกว่านี้นะ เห็นไหม เออ มัน มันก็จะดีกว่านี้ แล้วถ้าไม่อยากนึกถึงเลยว่าคนคนนี้ คนที่ดีสำหรับคุณเขาน่าจะอายุเยอะกว่าคุณหรือเปล่านะคะ แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วด้วยนะคะ มันเหมือนเจอเรื่องราวไม่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเขาได้เจอกับคุณเนี่ย ทุกอย่างมันจะดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คนนี้ถึงยังไม่ใช่คนสุดท้ายของคุณ แต่คนสุดท้ายของคุณเนี่ย เขารอคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีความสุข เอ่อ เขาจะแบบ เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากเลยนะ แล้วเหมือนกับว่าถ้าคุณ ไม่รู้แอนเห็นไพ่ The World เหมือนถ้าคุณต้องการอะไรเขาสามารถทำให้ได้ ไม่ว่าคุณอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่ว่าคุณต้องการอะไรเขาจะพาคุณไปได้ทุกที่ เขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดี เขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากๆ ในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ มันอยู่ที่ ที่เขานะ ไม่ใช่คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะก็จะเกิดความผิดหวังก่อนนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะดีนะคะ มันเหมือนกับคุณเจอสิ่งที่ ที่ยังไม่ใช่ก่อน แต่สุดท้ายก็จะได้พบเจอกับสิ่งที่ใช่และตอบโจทย์กับคุณมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ก็คือยังไม่ใช่คนที่คุณจะ เป็นคนสุดท้ายของคุณ หรือคุณเป็นคนที่คุณจะได้ลงเอยด้วยนะ Reconsider นะคะ แล้วก็ forgiveness นะคะ แต่ก็อย่าไป อย่าโทษตัวเอง อย่า อย่าโทษสถานการณ์ อย่าโทษอะไรทั้งสิ้นนะคะ พอเรารู้อย่างเงี้ย พยายามทำใจปล่อยวางนะคะ เหมือนกับคิดใหม่ก็ให้มาปรับความคิด คิดใหม่ทำใจปล่อยวาง ก็ให้ปล่อยเขาไป ถ้าเรารู้อย่างเงี้ยว่าเรามีคนใหม่ที่รอเราอยู่ ก็ให้เราแบบ เอ่อ โฟกัสแต่สิ่งดีๆดีกว่านะคะ อย่าไปคิดมาก แต่ว่าไพ่ก็ออกมาในลักษณะที่แบบว่าให้คุณปรับ mindset ใหม่ คิดใหม่ เพราะเขาคนเนี้ยยังไม่ใช่คู่แท้ของคุณ ยังไม่ใช่คนที่คุณจะอยู่ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขระยะยาวนะคะ เขาเข้ามาแค่ชั่วคราว แล้วเขาก็ต้อง จากคุณไปนะคะ ถึงคบหาดูใจกันได้ระยะหนึ่งก็ต้องมีเหตุให้เลิกลากันเมื่อถึงเวลา โอ้ มาถึงเวลาเนี่ย withdraw นะคะ ก็คือการ เลิก มันเหมือนกับการแยกย้ายอะ อืม นะคะ ถอยออกมาแยกย้าย ก็คือไพ่นี้พยายามจะบอกให้คุณว่าถอยออกมาดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไปสารภาพรักกับคนนี้หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วคุณคิดว่าอยากจะสารภาพรัก โอกาสที่คุณจะโดนปฏิเสธก็สูงนะคะ แล้วเห็นมาเห็น เอ่อ สำหรับนี้เขาจะเขียนไว้ว่า awakening นะคะ จะมีคำว่า awakening อยู่ตรงเนี้ย คือเขาเข้ามาทำให้คุณตื่นรู้จริงๆ เขาแค่เข้ามาทำให้คุณตื่นรู้เพื่อที่จะ เพื่อที่คุณจะได้เดินไปเจอคู่แท้ของคุณอีกทีหนึ่ง เขามาเป็นแค่ทางผ่านจริงๆนะคะ แต่ยังไงก็ตามถึงเวลาที่เราอาจจะต้องปล่อยวางคนคนนี้แล้วก็ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวทุกอย่างมันจะล่าช้าออกไปนะ กว่าที่จะปล่อยวางคนนี้แล้วกว่าที่คุณจะได้เจอกับคนใหม่นะคะ มันก็จะช้าออกไปอีก deception นะคะ แล้วก็ retreat นะคะ ถึงอย่างที่บอกว่าถึงคุณจะคบหาดูใจกันสุดท้ายมันก็ต้องแยกย้ายกันนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราฝืนชะตาไม่ได้เนาะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะคบหาดูใจ คือเขาอาจจะมีคนคุยเยอะหรือเปล่า คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา เพราะว่าไพ่ deception ก็คือไม่ได้เข้ามาแบบจริงใจหรือจริงจังนะคะ แต่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ลองสังเกตดูให้ดีๆนะ อย่าเชื่อใจเขาง่ายๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มาในรูปแบบที่เขาเป็นตัวของตัวเอง เขาอาจจะหลอกหรือคุณอาจจะเจอสแกมเมอร์อยู่ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ เอ่อ ประมาณนี้เนาะ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะคะ เพราะว่ามัน energy ค่อนข้างลบ ลบระดับหนึ่งเลย แต่เราก็ต้องคิดบวกไปต่อนะคะ ให้โฟกัสการที่แบบให้คิดว่าชีวิตเรามีคุณค่า เราคู่ควรกับสิ่งดีๆ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามาค่ะ ทุกความผิดหวังอะค่ะ มันจะทำให้เราเจอกับความสมหวังที่ดีในวันข้างหน้านะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวม แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ เราถามได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครนะคะ เอ่อ มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจ เพราะบางเรื่องมันเซนซิทีฟนะคะ ก็จะได้ช่วยแก้ไขนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่เรามาหาทางแก้กันดีกว่าเนาะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไว้เจอกันนะ เอ่อ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ